สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวตุ้มบ้านตำแยคือเก่าเหมือนเดิม ในคลิปนี้สาวตุ้มพาพี่น้องมาเที่ยวหมู่บ้านอีวัว หมู่บ้านแสนสวยในฝรั่งเศสเนาะ ตอนนี้สาวตุ้มกำลังสิลงเรือจากฝั่งทางบ้านสาวตุ้มเนาะ กำลังสิไปขึ้นเรือ ตดบ่ทันหายจืด ตดบ่ทันเซาเหม็นพี่น้อง สาวตุ้มเดินทางมาฮอดฝั่งฝรั่งเศสเรียบร้อยแล้ว หมู่บ้านอีวัว เป็นหมู่บ้านชื่อดังในฝรั่งเศสเนาะ ที่มีอายุเก่าแก่กว่าเจ็ดร้อยปี หมู่บ้านอีวัวมาง่ายพี่น้อง อยู่เยื้องๆจากหมู่บ้านที่สาวตุ้มอยู่ กะลงเรือมาเนาะ ข้ามฟากมาใช้เวลาสิบห้านาทีคือสาวตุ้มเคยบอกนั่นล่ะ หมู่บ้านอีวัวอยู่ติดกับทะเลสาบเจนีวาเนาะ เรือจอดปุ๊บอยู่ท่าเรือ โตนลงไปก็แม่นโลดพี่น้องไปง่ายมาสะดวก แต่ว่าคันสิขี่รถนี่ก็อ้อมแหน่ เพราะว่ามันสิอ้อมหนองเนาะ หนองก็ทะเลสาบนั่นล่ะ <laughs> หมู่บ้านอีวัวมีความสวยงาม ด้วยความเก่าแก่ของตัวบ้านเนาะ ที่ประดับประดาตกแต่ง ไปด้วยดอกไม้หลากสี เรือนซานบ้านช่องคนก็สิสร้างมาจากหินเนาะพี่น้อง หินกับไม้เท่านั้นที่เพิ่นสร้าง อันวงกบเหล็กดัด ขางคือนี่มีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย หมู่บ้านอีวัวแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่หมายตาของนักท่องเที่ยวทั้งหลายเด้อ ผู้ใดผ่านมาทางนี้เนาะ ก็ต้องเป็นโปรแกรมหนึ่งในการท่องเที่ยวสิต้องมาเยี่ยมเยือนเนาะพี่น้อง อันนี้ก่อนสมัยนั้นตั้งแต่บ่ทันได้มีโรคระบาดเนาะ ก็สิเป็นโรงแรมกับร้านอาหารพี่น้อง อันนี้ก็เป็นร้านอาหาร ยังคงเปิดให้บริการอยู่แต่ว่าแขกก็บ่ตึมตั้มคือแต่กี้แล้วเนาะ อันนี้เป็นเรือนคนพี่น้อง เรือนคนที่เฮ็ดจากหินน่ะเนาะ เป็นเจ็ดร้อยปีพี่น้องคิดเบิ่ง แล้วก็เป็นหมู่บ้านอนุรักษ์เนาะ บ่มีการเพิ่มเติม อันนี้คืออัน อิหยังน้อเพิ่นเอิ้น เอ่อ ป้อมปราการ ที่มันแตกหักลงมาหน่อยหนึ่ง อันนี้ล่ะที่มี อ่า ในหมู่บ้านนี้ก็สิมีปราสาทเนาะพี่น้อง มีป้อมปราการ มีโบสถ์ประจำเมือง โอ้ย ม้านี่จั่งแม่นงามหลายนี่ สง่าคักพี่น้อง สิเลี้ยวซ้ายก็ตีโค้งหน่อยหนึ่งเดะ ต่อหน้าม้าย่างไปหั้นน่ะพี่น้องเป็นป้อมปราการสำหรับหมู่บ้านนี้เนาะ สิเข้าสิออกก็ต้องผ่านบ่อนนี้ แต่ว่าก็มีทางออกทางอื่น ทางเข้าทางอื่นอยู่ หมู่บ้านอีวัวร์นี่เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัย เอ่อ ฝรั่งเศสตอนกลางเนาะเพิ่นว่า ตอนนี้ก็สิตอนใดล่ะ ตอนต้น ตอนกลางก็สิตอนปลายตั่วเนาะ ก็สิบ่มีวันล่มสลายดอกเบิ่งทรง นี่คือดอกไม้ที่เพิ่นประดับประดาไว้หน้าบ้านเนาะพี่น้อง เป็นตาย้านร้าย ก่อนที่สิมีโรคระบาดเนาะ สาวตุ้มก็มีโอกาสได้มา มันก็สิวุ่นวั่นกว่านี้เดะ ผู้คนมากมายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหลังจากโรคระบาดเนาะ อันนี้ร้านขายแนวใส่หัว <laughs> แนวใส่หัวก็หมวกนั่นล่ะพี่น้อง ก็สิมีหมวกยามร้อนยามหนาวเดะ คันหมวกยามหนาวก็สิมีบุผ้าบุนุ่มนุ่มเนาะ บ่ให้ความหนาวมันผ่านเข้ามาในหัวในสมองเนาะ ร้านอาหารเพิ่นก็สิตกแต่งไว้นี่ล่ะพี่น้อง ประดับประดาด้วยดอกไม้เนาะ คนบ่หลายปานใดดอก อันนี้ก็เป็นบ่ายแก่แก่แล้ว อืม อืม เออ กินข้าว <laughs> เป็นตาย้าน ขึ้นไปหั้นนั่งโจโคอยู่ผู้เดียวก็ เว้ย แล่นแหล้วเนาะ เป็นร้านอาหารพี่น้อง อันนี้ก็เป็นร้านดื่มกินยามมื้อแลงเนาะ เพิ่นก็สิเอาโต๊ะเอาหยังออกมาตั้งไว้ เบิ่งก่อนสาวตุ้มสิล้างมือ ล้างทางนั้นแล้วก็มาล้างทางนี้ ส่วนก๊อกน้ำก็คือ คือหัวเป็ด รึแม่นปากห่านบุ อื้อ อีศพห่านรึใดบุเนาะ รึแม่นสิงโตรึแม่นหยัง น้ำก็สิไหลค่อยค่อยพี่น้อง เพราะว่าต้องประหยัดน้ำเนาะ ฝนบ่ตก คันมันล้นบ่อนหั้นมันก็สิไหลโจกโจกลงมาบ่อนนี้ ก็สิร่วงลงพู้นล่ะ ร่วงรี่ลง เอ่อ ทะเลสาบพู้นล่ะ เรือนชานบ้านช่องเขาเจ้าก็สิปลูกดอกไม้ใส่กระถางเอาเจาะแอะแจ๊ะ งาม ไปยามใดก็บ่เบื่อตั่วพี่น้อง สาวตุ้มนั่น ไปปีละสองเทื่ออยู่ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าไฮไลต์เนาะ มันสิงามที่สุดก็คือช่วงเดือนมกรา เดือนมกรากุมภาว่าซั้น แต่ว่ามกรากุมภานี่มัน มันเนื่องจากว่าหมู่บ้านมันเป็นหมู่บ้านย่างขึ้นค้อยลงค้อยเนาะ สาวตุ้มก็เลยบ่มามกรากุมภา เพราะว่าย้านมื่นน้ำแข็งเนาะ ก็เลยมายามร้อนหลายกว่า ขี้คร้านถือเสื้อถือแพรอุยุอะยะพี่น้องเอ้ย หมู่บ้านอีวัวร์นี่เป็นหมู่บ้านบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ใช้เวลาครึ่งมื้อก็ย่างจนทั่วแล้วล่ะ แต่ว่าคันผู้ใดใช้เวลาหลายเนาะ หมายถึงว่าอยู่บ่อนหั้นบ่อนนี้ก็สิเหิงแหน่ แต่ว่าคันไปเรื่อยเรื่อยไปแบบว่าบ่จอดกินข้าวบ่พักกินน้ำจั่งซี้นะ ถือน้ำถือขนมไปนำ ครึ่งมื้อก็พอแล้วพี่น้อง การเดินทางก็สะดวกสบาย เบิ่งเรือนหลังนี้เพิ่นปลูกต้นไม้ ทางข้างก็สิเป็นร้านช็อกโกแลตกับขนมขบเคี้ยว บ่แม่นขนมปังขนมอิหยังจั่งซี้นะที่เฮ็ดจากช็อกโกแลต คนก็ย่างบ่หลายดอกพี่น้อง สาวตุ้มนั่นส่วนหลายสิย่างแยกออกจากคน บ่ค่อยย่างสวนคนปานใด เพราะว่าสาวตุ้มเฮ็ดคลิปเนาะ เทื่อมีเสียงเขาเจ้าเข้ามาอันนั้นอันนี้นะ สาวตุ้มก็อยากให้มันได้บรรยากาศที่แบบว่าบ่อยากให้มีเสียงอันอื่นรบกวน นอกจากเสียงของสาวตุ้ม เบิ่งดอกไม้พี่น้อง สีถูกใจสาวตุ้มคัก สาวตุ้มมักทาลิปสติกสีนี่ล่ะ มีเสื้อผ้าขายนำพี่น้อง คันผู้ใดมาย่างก็สิมีแนวชอปปิงเนาะ มี อ่า มีตุ้มหู มีเครื่องประดับนะที่เฮ็ดจาก อั่น หินหยก หินอิหยังจั่งซี้นะ มีเสื้อผ้า มีหมวก มีเครื่องหนัง มีกระเป๋า มีรองเท้า มีแจกันดินเผา หลายอย่าง ร้านอาหารมีร้านอาหารมิชลินนำเดะ แต่กี้ก็สิวุ่นวันคือจั่งสาวตุ้มว่าหั้นล่ะ ตอนหลังมามันก็ อันนี้คือโม่เนาะพี่น้องเนาะ โม่ โม่แป้ง สาวตุ้มเคยโม่แป้งจาก อั่น จากเหล็กโม่แป้ง บ่แม่นจากหินโม่แป้ง หนักหนัก หมู่บ้านเพิ่นก็ยังเก็บ อั่น ไว้คือเก่าเนาะ รักษาไว้คือเก่า โอ๊ย จักแม่นแพ้อากาศคักหลาย อันนี้ซี้วับวับนั่นคือจั่ง เอ่อ โบสถ์ประจำหมู่บ้านเด้อพี่น้อง สาวตุ้มก็ได้พาพี่น้องเข้าไปกราบขอพรจากโบสถ์อันนี้แล้วล่ะ เทื่อหนึ่ง ตั้งแต่ต้นต้นคลิปพู้นเนาะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดคันไดขึ้น เฮ็ดจากหินเนาะ ก็งามพี่น้อง มายามใดก็งามยามนั้นล่ะสาวตุ้มน่ะ อันนี้จักหน่อยนี่พอเกิดมาหลายหลายนี่ก็สิเป็น เอ่อ ต้น เอ่อ ต้น ต้นองุ่น โอ๊ย น้ำมูกสาวตุ้มย้อยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้มันบ่ทันป่งขึ้นมาหลาย ต้นองุ่นกับต้นมอน มีเกี่ยวนำพร้อมเด้อพี่น้อง เกี่ยวคือบ้านเรานี่ มีกระบุงกระทออยู่เทิงเทิง ดอกไม้พวมสิป่งพี่น้อง อีกจักประมาณสองอาทิตย์นี่ก็สิเต็มไปด้วยดอกไม้เนาะ มีไอติมขาย นี่ไอติมแซ่บพี่น้อง มีร้าน อ่า ไวน์นำพร้อม รสชาติของไวน์แต่ละ เอ่อ ท้องถิ่นก็สิบ่คือกันเนาะ หมายถึงว่าบ่อนใดน้ำน้อยน้ำหลาย กรรมวิ กรรมวิธีการหมักไวน์ก็สิคือกันนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่ารสชาติของ อ่า องุ่นที่มันเกิดอยู่สถานที่ต่างกันมันก็สิต่างกันไป สาวตุ้มบ่มีความเชี่ยวชาญทางไวน์ดอก แต่ว่าทางดื่มนี่เชี่ยวชาญโพด ดอกอันนี้หอมหอมแต่ว่าเข้าไปใกล้บ่ได้พี่น้อง ยุงบินเข้ารูดัง มื้อนั้นเข้าคอสาวตุ้มสามตัว เข้ารูดังอีกสามตัว คือแม่นบ่ทันได้ออกมาซ้ำบุ เท่าเดี๋ยวนี้ตั่ว สั่งขี้มูกหรือว่า ขากขี้กะเทอมันก็บ่เห็นนั่นเดะ แล้วจากในหมู่บ้านสาวตุ้มก็มาย่างริมทะเลเนาะ เตรียมตัวสิอ่านอวยแล้วเดะ เพราะว่ามันค่ำแล้วสิเมือบ้าน มาท่าเรืออยู่นี่จักหน่อย ย่างคันขึ้นไปสูงกว่านั้นมันสิได้ปีนภูเขานิดหน่อยนะ สาวตุ้มก็เลยบ่ย่างขึ้นไป เลาะลงมานำริมน้ำ มันก็สิมี อั่น สวนสาธารณะ แล้วก็เข้าไปไหว้โบสถ์ ไปขอพรจากโบสถ์ เบิ่งเรือนชานบ้านช่องเพิ่นเด้อพี่น้อง นกหนูปูปีกอยู่เมือง อั่น ทางพี้ มันก็บ่มีไผรบกวนฆ่าแกล้งมันเนาะ มันก็รู้ทางอยู่รู้ทางบ่ต้องระวังตัวปานใดนะ แต่ว่าตัวใดบ่เคย คนบ่คุ้นเคยก็สิแคะแหน่ แต่ว่าคันตัว คันเราบ่ไปใกล้มัน มันก็บ่ได้ว่าสิแตกแซวแซวหนีนะ เพราะว่าบ่มีไผไปเฮ็ดหยังกับมัน น้ำก็สิไหลลงมาจากหมู่บ้านก็สิผ่านเครื่อง เครื่องกรองเนาะพี่น้อง จั่งสิลงสู่ทะเลสาบ เพราะว่าเพิ่นรักษา อ่า ระบบนิเวศเนาะ ให้มันสะอาดสะอ้าน น้ำทะเลสาบบ่ให้มันดำมันเหม็นเนาะ คันมันดำมันเหม็นมา มันเน่ามันนูมมาก็ แต่เสียดายคือบ้านเราน่ะ คลองแสนแสบมูลหมู่นี้ โอ๊ย ดำสกปรก แม่น้ำเจ้าพระยาก็บ่จักขวดจักขยะจั่งซี้นะ เบิ่งติล่ะเรือนเพิ่นงามบ่พี่น้อง เป็นมีกำแพง เอ่อ ขึ้นนำ อั่น ริมบ้านเนาะ ในริม นำรั้วนำสวนนั่นนะ เอา อั่น ก้อนหินมาก่อขึ้นเป็นกำแพง อันนี้ก็คือปราสาทพี่น้อง แต่ว่ามันอยู่ติดมุมทางน้ำ แต่ว่าสาวตุ้มนั่นหาทางขึ้น สิพาพี่น้องไปเบิ่งบ่พ้อ สิแม่นเพิ่นบ่เปิดให้เข้าเบิ่งล่ะเบิ่งทรงเนาะ บ่เห็นว่าจั่งใด แต่นี้มาหั้นสาวตุ้มสิไปอีกอยู่ดอก สิไปซอมลักษณะ ว่าสิเข้าไปได้บ่จั่งซี้นะ ไปยามใดสาวตุ้มก็ย่างเลาะเล่นเบิ่งดอกไม้ดอกตอกไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันเป็นหมู่บ้านบ่ใหญ่คือว่าหั้นล่ะ ย่างครึ่งมื้อก็ทั่วแล้ว แต่ว่าคันสิไปกินข้าวกินน้ำนั่งเล่นนั่งหัว โอ๊ย ไปได้เบิดมื้อ น้ำใสใสเห็นบ่นั่น เพราะว่าเพิ่นรักษาระบบนิเวศเนาะพี่น้อง ใสติ่งหลิ่ง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามสาวตุ้มแหน่เด้อพี่น้อง สาวตุ้มก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบ่อนหั้นบ่อนนี้นี่ล่ะตาม เอ่อ ความ เขาเอิ้นว่าหยังตามความ มีเวลาก็สิพาพี่น้องไปเนาะ เพราะว่าสาวตุ้มเป็นคนมัก ไปบ่อนหั้นบ่อนนี้ไปเที่ยว ไปเบิ่งไปเบิ่งอาหารตาไปให้ความสุขทางตาเนาะ ไปพักผ่อน แม่นบ่ได้ไปไสไกลก็เลาะเลาะอ้อมแอ้มก็ไปนะ เพราะฉะนั้นก็กดกระดิ่งสีดำเด้อ ค่อยสิบ่พลาดคลิปสาวตุ้ม สำหรับคลิปในหมู่บ้านอีวัวนี่ยังมีอีก ที่สิมานำเสนอพี่น้อง ทุกสถานที่ที่สาวตุ้มไป ทุกคลิปที่สาวตุ้มนำเสนอ เกิดจากความภูมิใจแล้วก็ตั้งใจเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อ สาวตุ้มนี่สิตรวจสอบหลายรอบหลายลบกว่าสิออกอากาศได้เนาะ ถ่ายสะสมไว้แต่โดนแล้วแต่ว่าตัดคลิป เอ่อ ออกอากาศมื้อต่อมื้อเนาะ <laughs> มันบ่มีเวลาพี่น้อง คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวตุ้มเฮ็ดคลิปงามๆมาให้พี่น้องเบิ่ง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้สาวตุ้มขอลาไปแล้ว ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย